ครับพี่น้องก็จะมา ย้อนสูตรให้ดูอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องผู้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ดูนะครับ นี่เป็นสูตรดั้งเดิมของลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้องนะครับ ลุงจะมาเล่าสูตรให้ฟังนะครับงวดที่แล้วก็เฉียดไปนะครับ49เป็น46วันนี้จะไปต่อกันได้ไหมอยู่ที่ ดวงแล้วก็ตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็นนะครับนี่นะครับ เลขที่ออก503นะครับงวดที่แล้ว446นะครับจะไปต่อกันได้หรือไม่นะครับนี่คือสูตรดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ลงมา มันตอง77นะครับพี่น้องเลขตองนะครับแล้วก็จะจับคู่ให้นะครับ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจสำหรับงวดนี้นะครับเลขที่ออกวันพุธกันด้วยนะครับพี่น้องก็ จะเป็นวันพุธนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ วิจารณญาณนะครับในการรับชมสำหรับคลิปนี้ ลุงจะมาทำให้ดูนะครับนี้ก็คือสูตรนะครับพี่น้องมีถูกมีผิดกันแล้วนะครับ ลุงก็จะการันตีให้นะครับสำหรับงวดนี้เลขที่น่าจะเป็นนะครับ สำหรับสูตรลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้องผู้เข้ามาใหม่นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลุงของเก่าสามชัยสำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับโซเชียลก็ดีนะครับลุงจะไม่ย้อนนะครับลุงก็จะ ทำให้ดูนะครับเหมือนเดิมนะครับเลขที่น่าจะเป็นหรือเลขที่น่าจะมานะครับ ในงวดวันที่1 เมษายนนะครับ เลขที่ออกคือจะถ้าจะย้อนไปก็ย้อนได้นะครับลุงก็ย้อนให้ดูได้นะครับ เลขที่น่าจะเป็น แต่ก็ลุงก็ว่ามัน น่าจะเข้านะครับงวดนี้เพราะว่ามันจะหลุดงวดเข้างวดก็เป็นได้ไม่ล่างก็บนนะครับพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ดีนะครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามลุงของเก่านะครับ ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่ได้เบอร์ add ไลน์ก็เบอร์ add ไลน์ก็มาถามลุงว่าเด็ดตัวไหน อย่างไรนะครับเลขที่น่าจะเป็นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง กลับตัวด้วยนะครับ เวลาเราก็ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะครับ ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้องให้สำหรับคลิปนี้ขอฝากพี่น้องไว้ด้วย สำหรับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณผิดตกขออภัยนะครับผิดใจขอ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับพี่น้องผู้ติดตามให้กำลังใจลุงของเก่านะครับพี่น้อง โซเชียลทุกท่านนะครับเลขที่น่าจะเป็นนะครับพอสูตร ก็ดั้งเดิมนะครับสูตรนี้ก็เข้ามาแล้ว2 ปีที่แล้วก็เข้ามาปีนี้ก็เข้ามาหลายงวดนะครับ พี่น้องย้อนดูกันเองก็ได้ทำได้ทำตามนะครับพี่น้อง นะครับ ก็ลุงก็จะทำให้ดูเป็น ขั้นตอนช้าๆนะครับพี่น้องอธิบายความให้เข้าใจนะครับ เวลาบวกเลขคูณเลขนะครับ สองตัวล่างหรือ2ตัวบนก็ได้นะครับ น่าจะเป็นนะครับเลขน่าจะมา ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ให้งมงายนะครับเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมก็ดีนะครับ ทีนี้ก็ลมแรงนะครับพี่น้องก็ ขอฝากไปด้วยนะครับสำหรับงวดนี้ ก็จะจับคู่ให้เหมือนเดิมนะครับ ให้พี่น้องได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใช้ดุลพินิจของท่านด้วยนะครับ เมื่อท่านเข้ามาดูนะครับ น่าจะเป็นไปได้หรือไม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ ครับผม ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับสูตรก็คือสูตรนะครับ สูตรลุงของเก่านะครับพี่น้องเราก็เลขเหมือนเดิมนะครับเลข55นะครับคือเลขคงที่พี่น้องก็มาบวกนะครับนี่ทำช้าๆนะครับ นี่นะครับทีละขั้นตอน55นะครับ ครับ บวกนะครับนี่ก็บวกนะครับ ตัวบวกตัวนะครับพี่น้อง5บวก7นะครับพี่น้องได้เท่าไหร่ได้12ครับ นี่ครับ นี้ก็ได้12นะครับก็ลงมาวางนะครับ ได้12นะครับ พอได้12นะครับทำเครื่องหมายบวกเข้าไว้ นี่นะครับขีดนะครับ ก็5บวกได้1นะครับ5บวก6ได้1 4บวก6ได้9ครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็ลงตัวมาที่เอา55มาบวกตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับพี่น้องก็บวกตัวเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับบวก ก็55นะครับพี่น้อง จะไปจะมาตัวไหนเลขน่าจะเป็นสำหรับงวด วันที่1 เมษายนนะครับต้อนรับสงกรานต์เราจะไปต่อกันได้หรือไม่ ก็บวกตัวที่5บวก2ได้7ครับพี่น้อง5บวก2ก็ได้7ครับ จะได้ตัวไหนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ5บวก1ได้6 5 บวก 9 ได้ 14 นะครับ เลขมันออกไปแล้วงวดที่แล้วได้ 4 6 นะครับออกเลขบนตัวนี้ <coughs> สังเกตดูด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ น่าจะเป็นและน่าจะมา แล้วเลขที่ได้นะครับพอบวกแต้มกันได้แล้วนะครับพี่น้อง บวกแต้มกันได้เสร็จสับนะครับนี่คือสูตรล่างอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นบนล่างก็ได้สำหรับงวดนี้เลข1กับเลข7นี่นะครับ เลขที่น่าจะมานะครับเหมือนเดิมนะครับพี่น้องทำได้ทำเอานะครับทำดูนะครับไม่ต้องรอลุงของเก่าก็ได้แต่เข้ามาดูให้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เราก็มาตั้งเป็นหลักสิบ มาจับคู่ที่หลักสิบก่อนนะจับตัวที่หลักสิบครับ เขียนคำว่า10ไว้2ที่นะครับ นี้คือหลักสิบคือเลข1นะครับ นี่เลข1ปุ๊บแล้วก็มาวาง แล้วก็บวกแต้มนะครับแค่นี้ง่ายๆคือ2พี่น้อง เลขล่างชนที่1กับ2คือหลักสิบนะครับหลักหน่วยได้ที่เลข7นะครับ เมื่อได้ที่เลข7เลขที่น่าจะเป็นแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ครับ นี่คือเลข7ครับ7นี้เป็นเลขล่างนะครับ บนล่างก็ได้นะครับงวดนี้เลขน่าจะเป็นน่าจะมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เป็นหลักร้อยหลักหน่วยได้นะครับ สำหรับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับอาจจะมา3ตัวนี้เลยก็ได้เป็นบนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่คือ คำว่าหลักหน่วยนะครับ เขียนคำว่าหลักหน่วย ล่างนะครับ หลักสิบบนหลักสิบล่างนะครับ นี่ครับ10ล่างครับพอได้ตัวแล้ว ประมาณนี้นะครับพี่น้องแล้วเราก็มาที่จับคู่นะครับ สูตรก็คือสูตรมีถูกมีผิดนะครับพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ลงให้ดูนะครับกันต่อนะครับว่าคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับแฟนเพจ FC ทุกท่านนะครับ มาดูกันใหม่นะครับ นี่จะให้ดูกันช้าๆนะครับมาจับที่17นะครับ
แต่เพลงจนทะโลแม่งมาแบบ โอ้โห มันเหี้ยอะไรวะ
นี่นะครับ17
เราไปพิมพ์อยู่เฮ้ยเดี๋ยว
จับที่17นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ
แต่ในเกมนี้เอา
17
ง่ายกว่ายัวไม่
แล้วก็2นะครับนี่นะครับ
วัวปีศาจอเวนเจอร์
2 7นะครับสำหรับงวดนี้บนล่างได้นะครับ และก็พอจับคู่จับตัวก็เป็นกลับแต้มครับ
คนในล่าง
เอาง่ายๆเลยนะครับ71ไม่เยอะนะครับพี่น้องก็72
อืม
1กับ7ตัวเดียวกันได้นะครับนี่นะครับ เลขที่จับตัวมาแล้วเลขที่น่าจะเป็นนี่นะครับ คือ12นะครับ21นี่นะครับทั้งบนทั้งล่างไม่ว่ากันนะครับพี่น้องสูตรก็คือสูตร ขอฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับพี่น้อง นะครับ
โยโจ
แบ่งปันนะครับ แบ่งปันสูตรนะครับ
ทำไมมึงไม่เป็นเดียวพอลโล
พี่น้อง
เอาไหมเป็นเดียวพอลโลไหม
แบ่งปันสูตรนะครับลุงของเก่าพี่น้อง
หลังได้โว้ยโง่
สามชัยนะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วย
เป็นเดียวพอลโลหรือไม่
เบอร์ไลน์เบอร์โทรเข้ามานะครับ0933เหมือนเดิมนะครับ
กลับมาแล้ว
933ครับ188พี่น้อง เบอร์ add ไลน์นะครับวันนี้
S
เบอร์ add ไลน์กันเข้ามานะครับ นี่พี่น้อง ขอ add ไลน์กันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์นี้นะครับขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเลขน่าจะเป็นเลขน่าจะมานะครับ ก็กลับตัวด้วยนะครับเวลาซื้อบนล่างก็คูณไว้ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับคำคอมเมนต์นะครับพี่น้อง คนดูก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้องก็ ด้วย ความหวังดีนะครับลงให้นะครับพี่น้องขอฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ รับลุงแล้วไม่มีอะไรมากนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ